เหมกระศรี นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระปรีชาสามารถ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการสืบสานรักษาและต่อยอด แนวพระราชดำริ และพระราชกรณียกิจของบรม ชนกนาถ และ พระบรมราชชนนี เพื่อความผาสุกแก่อาณาประชาราษฎร์ และความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ
ผู้หญิงคนที่สองผู้หญิงคนนั้นน่ะมือมือ
นับไหม